แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับล่าสุดเนี่ยมีการแจ้งเตือนจากชลประทานโคราชนะครับว่าให้รีบเก็บของขึ้นที่สูงอย่างเร่งด่วนนะครับโดยวันที่ 16 กันยาเนี่ยผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่นะครับทำให้อ่างเก็บน้ำหลายแห่งนะครับในจังหวัดนครราชสีมาขณะนี้เนี่ย เริ่มครับเต็มความจุแล้วครับรับน้ำได้เต็มความจุนะครับเสี่ยงที่จะล้นออกมาและมวลน้ำนี่อาจจะนะครับไหลท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในหลาย ๆ พื้นที่ได้นะครับพร้อมให้เผชิญเหตุในกรณีเหตุสุดวิสัยนะครับสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำลำเชียงไกรเนี่ยนะครับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรก็ใกล้เต็มครับนะครับอ่างเก็บน้ำหลายแห่งนะครับทั้งอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยนะครับ4แห่งเนี่ยเต็มความจุไปหมดแล้วครับอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรของอำเภอด่านขุนทดนะครับตอนบนเนี่ยปริมาณน้ำก็ต้องบอกว่าโอ้โหเต็มครับ ระบายน้ำผ่านออกทางระบายน้ำฉุกเฉินเนี่ยโอ้โหแนวโน้มเนี่ยเริ่มลดลงครับ อ่างเก็บน้ำห้วยปราสาทใหญ่ครับเช่นเดียวกันครับต้องเร่งระบายน้ำอย่างฉุกเฉินนับน้ำ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอ่างเก็บน้ำตอนล่างของอำเภอโนนไทยครับ ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันระบายน้ำออก อย่างฉุกเฉินอยู่ขณะเดียวกันนะครับอ่างเก็บน้ำหนองกกนี่ครับปริมาณน้ำเนี่ย 2.97 ล้านลูกบาศก์เมตรที่ระดับเก็บนะครับเมื่อวานน้ำไหลลงอ่างกว่าล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับกำลังเร่งระบายน้ำออกฉุกเฉินเช่นเดียวกันวิกฤตนะครับ ทรงตัวลดลงครับอ่างเก็บน้ำหนองกกนะครับขณะที่ปริมาณน้ำในลุ่มน้ำที่เกิดจากปริมาณน้ำฝนเนี่ย ตกจากที่ฝนที่ตกลงมาจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่เนี่ยนะครับปริมาณน้ำเนี่ยไม่น้อยกว่า50ล้านลูกบาศก์เมตรครับทำให้ปริมาณน้ำพื้นที่ต่างๆเนี่ยยังอยู่ในอ่างเก็บน้ำทั้งหมดค้างอยู่นะครับ เกินความจุทั้งหมดแล้วด้วยระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งลุ่มน้ำนี่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเตรียมเก็บของขึ้นที่สูงนะครับป้องกันเหตุสุดวิสัยไว้ดีที่สุดครับขณะที่ทางกรมชลประทานก็ดีและก็กองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็ดีประกาศเตือนนะพื้นที่4จังหวัดครับ ขอให้เตรียมรับมือนะครับ มวลน้ำเพราะว่าทางฝนเนี่ยอาจคาดการณ์ว่าวันที่ 26 ถึง 30 เนี่ย อิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่น่าจะ แผงฤทธิ์อีกครั้งนะครับทำให้ เขื่อนเจ้าพระยาของที่จังหวัดชัยนาทนะครับอาจจะต้องเร่งระบายน้ำนะครับเพิ่มขึ้นและอาจจะส่งผลกระทบใน4จังหวัดหลังเขื่อนเจ้าพระยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการเตือนมานะครับนี่ครับ เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเนี่ยอาจจะต้องมีการเพิ่มขึ้นในเรื่องของการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับทางกนช.เนี่ยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติคาดการณ์ครับว่า ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านสถานีวัดน้ำของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยในอัตรา 2,400 ถึง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับและคาดการณ์ครับว่าแม่น้ำสแกกรังจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำเนี่ย CT19 ของจังหวัดอุทัยธานีในอัตราประมาณ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับนี่นะครับจึงขอประกาศเตือนให้ในพื้นที่4จังหวัดเนี่ยนะครับคืออ่างทองอยุธยาชัยนาทสิงห์บุรีเนี่ยนะครับขอให้เตรียมรับมือมวลน้ำนะครับอาจจะ ส่งผลกระทบนะครับโดยทางกรมชลประทานเนี่ยจะเร่งระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาครับควบคุมการปิดเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดสมุทรปราการตามจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเลนะครับเพื่อจะเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วและจะบริหารจัดการควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอย่างเต็มศักยภาพนะครับโดยไม่ให้ส่งผลกระทบในพื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนนี่นะครับ ก็ต้องเตรียมรับมือนะครับใน4จังหวัดย้ำอีกครั้งคืออ่างทองครับอยุธยาชัยนาทแล้วก็สิงห์บุรีนะครับอาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้เช่นเดียวกันครับ นี่อัปเดตล่าสุดครับยังต้องติดตามสถานการณ์กันอย่าง24ชั่วโมงนะครับเพราะว่า ฝนเนี่ยถ้าตกลงมาอีกอย่างหนักเนี่ยในพื้นที่ที่ท่วมอยู่ก็น่าจะวิกฤตขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้เตรียมพร้อมรับมือในหลายๆพื้นที่ที่แจ้งเตือนไปก่อนหน้านะครับข่าวไวเทนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ